ทำตามง่ายๆ คลาย Office Syndrome สวัสดีครับ ผมดร.กานต์จาก G26 Workout Delivery วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเกี่ยวกับโรคที่พวกเราทุกคนอาจจะประสบพบเจออยู่ นั่นก็คือโรคเกี่ยวกับ Office Syndrome Office Syndrome เนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับการปวดกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่าไหล่หลัง หรือแม้แต่กระทั่งเอวของเรานั่นเอง เหตุที่มันเกิดแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งคือในช่วงนี้เราทำงานอยู่ที่บ้าน work from home เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันคือโรคโควิด -19 มันยังไม่ดีขึ้น ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านกันอีกนานเท่าไหร่ ดังนั้นคือพอเพื่อนๆทำงานที่บ้านกันแล้วเนี่ยปวดหลังปวดเอวหรือแม้แต่ ลูกๆหลานๆเรียนออนไลน์นั่งเรียนหรือแม้แต่การนั่งเรียนในท่าที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้เราเกิดอาการ Office Syndrome ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนทำงาน เด็กวัยเรียนก็สามารถเกิดได้เช่นเดียวกัน เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถในการทำงานของเรานั่นเอง วันนี้ผมเลยจะมาบอกท่าเกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการเกิด Office Syndrome ถ้าเผื่อใครที่ยังไม่เป็นนำไปใช้ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็น จะมีท่าไหนบ้าง ติดตามได้เลยครับ ท่าในการยืดกล้ามเนื้อนะครับในการทำแก้ Office Syndrome ผมจะให้ทำค้างไว้ประมาณ 10-12 วินาที โดยที่เราสามารถจับเวลาหรือจะนับในใจก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสมากนะ เน้นการยืดให้มันเยอะๆ ท่าที่ 1 มือประสานกันนะครับ แล้วเหยียดแขนออกไปด้านหน้า เหยียดให้ตึงนะครับ 9 10 11 12 โดยประมาณนะครับ อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับ แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางทีอาจจะทำนานกว่านี้ก็ได้ท่าต่อไป ท่าที่ 2 6 7 8 9 10 11 12 โอเคต่อไปนะครับ เอามือประสานที่เอวนะครับ แล้วก็แอ่นขึ้นไปนะครับ พยายามยืดให้มันเยอะๆนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ท่าต่อไปนะครับ เป็นท่าที่เราจะบิดคอของเราเพื่อให้มันมีความยืดมากขึ้นนะครับ โดยที่ทำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เปลี่ยนข้างนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเอามือประสานแล้วก็กดคอมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับเอามือประสานกันดันคอไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าบิดช่วงเอวนะครับคือเราท่านี้สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็คือ เข่านะครับ ไขว้ขึ้นมาเหมือนนั่งไขว่ห้างนะแล้วก็ มือด้านซ้ายจับที่เข่านะครับและด้านขวาก็บิดดึงพยายามใช้มือนะครับดึงเข่าเข้ามาแล้วก็ลำตัวบิดอีกทางหนึ่ง11 12แล้วก็สลับข้างครับ จับปุ๊บบิด11 12ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าในการแก้อาการ Office Syndrome นะครับจะเห็นได้ว่าท่าส่วนใหญ่ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยเป็นท่าทำท่านั่งกับเก้าอี้แต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆไม่อยากที่จะนั่งเก้าอี้อยากจะเปลี่ยนท่าบ้างก็สามารถทำท่าในลักษณะแบบนี้เป็นท่ายืนได้เช่นเดียวกันส่วนวิธีการทำก็คือนับ10ถึง12เซตในการทำก็อาจจะทำ2เซตหรือ3เซตก็ได้แล้วแต่เวลาที่มีไม่ต้องซีเรียสแต่พยายามเปลี่ยนท่าในการนั่งบ่อยๆนะครับอย่าค้างที่ท่าเดิมเป็นเวลานานๆสำหรับวันนี้นะครับ G26 Workout Delivery ก็ได้นำท่าเกี่ยวกับการแก้ไขอาการ Office Syndrome มาบอกเพื่อนๆสำหรับคราวหน้าเราจะมีสาระความรู้ในเรื่องใดมาบอกเพื่อนๆอีกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ G26 Workout Delivery ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย